slot online FruityWheel ครับโอ้โหเกมนี้เกม หมุนกับ นี่เลยครับของหวานขนมฟรุตตี้มีผลไม้ ต่างๆนานานะครับเนี่ย มาหมุนวงล้อผลไม้นี่เปิดตัวมากับเพชรนะครับ3ตัวเลยครับหมุนวงล้อไปพร้อมกันเลยครับกับเกมนี้ครับ FruityWheel นะครับ ปั่นวงล้อ นี่สัญลักษณ์วายเป็นรูปเพชรสีฟ้าเลยนะครับนี่ครับ เกมนี้มีส้มมีเชอรี่มีเพชรมีแตงโมมีองุ่นนะครับและที่เด็ดก็เลข7แล้วก็ลูกเพชรที่เป็นสัญลักษณ์วายนะครับนี่ สำหรับเกมนี้ เพิ่ม bet เล่นสูงสักหน่อยฮะนี่ เล่น bet ไปบ้าได้ไอ้ เป็นไงครับปึ้งสัญลักษณ์วายเข้ามา ในตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว K แล้วกันนะเล่น bet 10ได้เลยแล้วกันครับนี่ ส้มมาครับโอ้แบบเต็มจอแบบ กราฟิกสวยงามจริงเลยครับสำหรับเกมนี้ FruityWheel นะครับ โอ้โห เลือกวายแล้วนี่ได้ตัว Q มาแล้วตอนนี้ครับมาดูว่าวงล้อจะหมุนกันยังไงครับนี่ฮะปึ้ง เป็นไงครับวาย2ตัว อ๋อแตงโมแตกไปเลยทันที ฟรีเกมหรือเปล่าครับนี่วายแตกไปแล้วครับ9แล้วก็ส้ม ตึ้งตึ้ง ไปแล้วครับแตกมาแตงโมกับตัวคิวครับโอ้ เด็กนี้ เดี๋ยวเด็กที่ไหน อ้าว โอ้ย มาแล้วส้มแตกโอ้โหดอกนี้ครับช็อตไปถึงแนวหลังสุดเลยนะ ส่วนส้มครับนายอีกสองครับตัวเอแตกแล้วแน่นอนครับ ตัวเคครับโอ้เต็มจอเลยครับดอกนี้ครับขึ้นเล็กวินมาเลยทันที2 2 2เลขสวยงามเลยทีเดียวครับโอ้โห โอ้โหเย่ฮะเป็นแนวตั้งฮะนี่เข้ามาแบบแถวเป็นแถวเลยเป็นแนวนอนนี่เรามีโบนัสแตกอย่างแน่นอนครับ แตงโมมาแล้ว ลองวาวตัวเจครับวันนี้ มาลุ้นกัน ลัคกี้แวร์ ฟุตตี้แวร์มาแตกกันนะไหมครับ จะได้หมุนวงล้อกันตอนไหนครับเนี่ย นี่ มาหมุนวงล้อกันยังไงครับ มาดูกัน ส้มแตกไปแล้วครับ ลักวายมา2ตัว โอเคก็มา เลย วายมาอีกสักตัวตกเคโอ้ดอกนี้แตกเต็มมาอีกแล้วครับสวยงามจริงๆ องุ่นครับโอ้โหแตกมาอีกแล้วเกมนี้ครับหมุนออนไลน์สล็อตแตกดีจริงๆครับ อ๋อไม่เพชรมาอีกแล้วแตงโมแตกไปเลย นี่องุ่นก็มีมาเหมือนกันครับ ครับ สามตัวมาแล้วครับสนักวายสามตัวได้ฟรี นี่ละหมุนวงล้อแล้ว ตัวไหนเอ่ยคูณ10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 คูณ3อะไรกันครับเนี่ย โอ้ นึกว่าจะได้ฟรีสปินสักหน่อยนะครับเนี่ย โอเคบิ๊กวินไปแล้วกันครับ120ครับโอ้โหยังไงล่ะครับสำหรับเกมนี้ใครสนใจกดเข้าไปทดลองเล่นกันได้เลยนะคะ